สวัสดีครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมินะครับ ด้านหลังผมก็คือพื้นที่ที่เรากำลังก่อสร้างสนามฟุตบอลหญ้าเทียมในร่มนะครับ หรือสนามฟุตบอลหญ้าเทียมที่มีโครงหลังคานั่นเองนะครับ
Okay.
แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ เราจะเอาเครนเข้ามาย้ายเหล็กที่เราประกอบไว้นะครับ พวกทัด พวกแปรอะไรต่างๆ สับทัดอะไรพวกนี้นะครับผมฮะ ก็พอย้ายปุ๊บก็เดี๋ยวจะไม่เห็นรายละเอียดนะครับ วันนี้ก็เลยว่าจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปดูรายละเอียดกันก่อน แต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดกันนะครับผม ตอนนี้ รายการเหล็กรายการวัสดุก่อสร้างนะครับของต่างๆเนี่ยนะครับ ขึ้นราคาหมดเลยนะครับ เหล็กนี่ขึ้นเกินเท่าตัวแล้วนะครับ ตอนนี้นะก็เลยอยากจะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการก่อสร้างสนามฟุตบอลหญ้าเทียมในร่มนะครับ หรือการก่อสร้างโครงหลังคาโกดังอะไรต่างๆก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปดูรายละเอียดของงานด้านหลังของเรานะครับผมฮะ สิ่งที่เราอยากจะพูดก็คือว่า ปกติถ้าทำสนามฟุตบอลหญ้าเทียมนะครับ ขนาด สามสิบคูณห้าสิบ นะครับ บางคนก็จะถามว่างบประมาณในการสร้างโครงหลังคาเนี่ยประมาณกี่บาทนะครับผมฮะ ซึ่งผมคำนวณคร่าวๆเลยนะครับ ราคาที่รับกันโดยทั่วไปนะครับ หรือราคาที่เราถ้าสมมติว่าสอบถามเราวันนี้เป็นราคาเหมานะฮะ สามสิบคูณห้าสิบ พื้นที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ตารางเมตรเนี่ย ราคาค่าก่อสร้างนะครับ รวมค่าแรงค่าของเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ หกล้านถึง เจ็ดล้านบาทนะครับ อันนี้เฉพาะโครงหลังคายังไม่รวมงานพื้นสนามหญ้าเทียมนะฮะ แต่เพื่อนๆเชื่อไหมฮะ สนามด้านหลังนี้นะครับ พื้นที่รวมกันประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ตารางเมตรนะครับ หรือ สนามกว้าง สามสิบหก นะครับ แล้วก็ยาว ห้าสิบสี่ นะฮะ ในส่วนนี้นะครับ สร้างไปเนี่ยนะครับ คำนวณกันคร่าวๆเล่นๆนะครับ เมื่อคืนนี้นะครับ ที่เราได้ให้คำปรึกษาทางเจ้าของที่สร้างนะครับ ใช้งบประมาณไปประมาณ สาม ล้านนิดๆเองนะครับผมฮะ ซึ่งก็จะเห็นว่ามันลดลงมาเกือบเท่าตัวเลยนะครับ อ่ะส่วนวิธีการที่จะลดราคาตรงนี้ยังไงเนี่ยครับ ก็ ต้องปรึกษากันนะครับผมต้องต้องโทรมาปรึกษากันดูนะฮะ อ่าอย่างตอนนี้ถามว่าเอ้ยแล้วนอกจาก ที่นี่นะครับ เราก็มีการให้คำปรึกษาอีกสนามหนึ่งนะครับ ที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี ก็เป็นสนามฟุตบอลหญ้าเทียมที่ มีหลังคาหรือสนามฟุตบอลหญ้าเทียมในร่มนั่นเองนะครับ แล้วก็ที่บ้านดุงเนี่ยก็คือมีสนามกลางแจ้งด้วยนะ ก็คือมีสองสนามเลยนะครับผม ซึ่งถ้าที่นั่นนะครับเอ่อตอนนี้ คำนวณคร่าวๆแล้วเนี่ยราคา ถ้าเฉพาะโครงหลังคาเนี่ยอาจจะอยู่ที่ประมาณ สองล้านนะครับ อาจจะอยู่ที่ประมาณแค่สองล้านเท่านั้นเองนะครับผมฮะซึ่งเป็นราคาที่ ทำได้นะครับ แล้วเราก็โอเคเราก็ไม่ขาดทุนเราก็ได้กำไรแล้วนะครับได้กำไรส่วนหนึ่งนะครับผมฮะ <laughs> ถ้าขาดทุนก็ต้องบอกตรงว่าคงไม่มีใครทำถูกไหมฮะอ่ะเนี่ยนะครับแล้วเราก็ ถามว่าทำได้ไหมเนี่ยครับก็คือด้านหลังผมก็คือใกล้เสร็จแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้คือมันจะช้านิดนึงเนื่องจากว่าพื้นที่บริเวณนี้ครับด้านหลังผมเนี่ยนะที่เมื่อวานเราทำคลิปไปนะโดน ฝนตกนะครับโดนพายุทุกดอกเลย <laughs> ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยพายุอะไรเนี่ยครับเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยพื้นที่ตรงนี้นะครับโดนโดนหมดเลยนะฮะ ทำให้งานมันล่าช้าไปงานล่าช้าเนี่ยไม่ใช่งานโครงเหล็กนะครับงานโครงเหล็กเนี่ยคือเหลือแค่เชื่อมแน่นอย่างเดียวที่บอกว่าพรุ่งนี้จะเอาเครนเข้ามานะครับแล้วก็ประกอบก็คือจบแล้วนะครับ อ่าไม่ใช่ประกอบครับประกอบเสร็จแล้วเหลือเชื่อมแน่นนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราเชื่อมแต่ด้านบนนะครับเพราะว่าด้านล่างเราเชื่อมไม่ได้เนาะอย่างที่ช่างกำลังทำเนี่ยนะฮะ อ่าอย่างพวกทัดตัวใหญ่นี่ก็เชื่อมเสร็จหมดแล้วนะ เนี่ยนะครับ ประกอบเสร็จแล้วนะครับเหลือแค่เชื่อมแน่นนะครับ นะครับก็เหลือแค่ตัวสับทัดตัวเล็กแค่นี้นะครับที่ยังอีกนิดนึงก็คือพรุ่งนี้ สามารถพลิกเชื่อมอีกฝั่งหนึ่งได้เลยนะฮะ อ่าแต่ว่านะครับ คืออยากจะบอกเพื่อนๆว่าตอนนี้มันราคา มันราคาสูงเนาะเราก็อยากจะช่วยๆกันนะฮะก็มันมันมีรายละเอียดหลายอย่างนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตทำคลิปแยกไปเลยนะครับถ้ามีคนสนใจนะครับก็แจ้งมาเดี๋ยวผมทำคลิปแยกไปเลยว่าเราจะสามารถลดต้นทุนได้ยังไงนะฮะแต่ว่าไม่ต้องห่วงครับว่าเอ้ยเราจะมีผลประโยชน์แอบแฝงหรืออะไรนะเพราะว่าอันนี้เป็นก็ช่วยๆกันนะครับช่วยๆกันจริงๆนะครับถามว่าเรามีกำไรไหมเราก็พอมีกำไรนะครับนิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็ ลูกน้องเราก็อยู่ได้นะครับทีมงานเราก็อยู่ได้ นะฮะแต่ว่า เวลาลด เวลาลดเอ่อลดต้นทุนเนาะอย่าให้มันไปมีผลกับ ความแข็งแรงนะครับความแข็งแรงเนี่ยต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เวลาเราทำงานนะครับไม่ว่าจะยังไงนะครับแบบที่ออกมาเนี่ยเราเน้นความแข็งแรงก่อนนะฮะแต่ปัญหาเลยนะครับอีกส่วนหนึ่งเนี่ย อันเนี้ยผมเชื่อว่า หลายๆที่เป็นนะครับเรื่องความสวยงามพอลด นู่นนี่นั่นโอเคแข็งแรงและ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับปรากฏว่าทำออกมาแล้วมันไม่สมส่วนอ่ะเพื่อนๆมันออกมามันเล็กๆแกนๆมัน มันดูไม่สวยนะครับมันไม่เสริมสนามมันทำให้สนามไม่ดูไม่น่าเล่นเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งส่วนนี้เราก็ พิจารณาด้วยนะครับผม ต้องขออภัยนะครับเสียงอาจจะดังๆนิดนึงนะครับเพราะช่างก็ทำงานอยู่เนาะ อ่าก็คือ เราลด ต้นทุนนะครับเพื่อช่วยลูกค้านะครับ ขณะเดียวกันความแข็งแรงต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนเรื่องความสวยงามเนี่ยอันนี้ยากเหมือนกันผมต้องบอกว่ายากแล้วผมก็ ไม่สามารถที่จะสรุปเป็นข้อสรุปให้เพื่อนๆได้มันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยมากนะครับทั้งความสูงของหลังคานะครับรูปทรงหลังคานะฮะ พื้นที่นะครับว่าเป็นดิน บริเวณนั้นเป็นยังไงนะครับเพราะว่าเหล็กเนี่ยมีการให้ตัวเยอะนะครับ โครงสร้างของเราก็ต้อง support นะครับผมฮะ support ความแข็งแรงของโครงหลังคานะครับอย่างตรงเนี้ย ทำออกมาแล้วเนี่ยสนามเนี้ยผมรู้เลยนะครับยังไม่ได้ประกอบนะครับเหล็กยังกองอยู่ด้านหลังผมนะแต่ ทำออกมาแล้วยังไงก็สวยงามแน่นอนนะครับ สนามนี้นะครับจำชื่อไว้เลยนะครับที่อำเภอหนองบัวแดงนะครับเดี๋ยวอีกไม่ตอนนี้หญ้าเข้ามาแล้วด้วยนะเพื่อนๆคือช่างทุกอย่างเร็วหมดเลยตามหลักแล้วเนี่ย footing ช่างก็พร้อมนะครับเนี่ยนอนรอทำงานอยู่ด้านหลังนะฮะจริงๆพรุ่งนี้เรานัดตอกเข็มด้วยนะครับ <laughs> ตอนนี้ก็กำลังโทรตามกันอยู่นะว่าเข็มเนี่ยพรุ่งนี้จะได้ตอกไหมนะครับผม ทีมหญ้าเทียมของเราก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นแล้วเนาะคือที่ไหนพร้อมเราก็ทำงานแป๊บเดียวนะครับเรียบร้อยนะครับออกมาสวยงามอยู่แล้วนะครับ อ่ะนี่วันนี้ก็เสียเวลาเพื่อนๆมา ห้าหก นาทีแล้วเดี๋ยวพาไปดู รายละเอียดของงานกันนิดนึงนะครับเริ่มจากเอ่อ เสาก่อนเลยนะครับผมตรงนี้ก็ใช้เป็นเสา I-beam นะครับขนาดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าคูณสามร้อยเจ็ดสิบห้านะครับก็เป็นรูปตัว I นะฮะโดย ความสูงของเสานะครับ ก็อยู่ที่ สนามนี้นะอยู่ที่แปดเมตร ความสูงที่จุดต่ำสุดนะครับอยู่ที่แปดเมตรนะครับเพื่อนๆ ขออนุญาตปรับกล้องนิดนึงนะ นี่นะครับ เสาตัวนี้นะครับก็เป็นเสา I-beam ขนาดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับนี่ครับแล้วก็กว้างอยู่ที่สามร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ อันนี้คือเสานะฮะ อ้อลืมบอกไปครับเพื่อนๆสำหรับสนามนี้นะครับและทุกๆสนามนะที่ผมทำผมบอกเลยนะครับผมจะให้โจทย์ ให้โจทย์ทางคนออกแบบหรือผู้ที่ทำงานไปเลยนะครับว่าสนามจะต้องมีความปลอดภัยนะครับแล้วก็ไม่อันตรายนะไม่เหมือนสนามอื่นแน่นอนผมผมกล้ากล้าพูดเลยนะฮะ ส่วนเรื่องความปลอดภัยอ่าผมดูตั้งแต่ ตัวหมายถึงความปลอดภัยของผู้เล่นนะครับของสนามฟุตบอลหญ้าเทียมเนาะความปลอดภัยเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ ตัวฐานรากนะครับจนถึงบนหลังคาเลยนะฮะรายละเอียดก็ขออนุญาตเอาไว้เดี๋ยวมาคุยกันนะครับเดี๋ยววันนี้พารีวิวก่อนนะครับเพราะว่าตัวนี้ นะฮะ ส่วนนี้นี่มีผลต่อราคาโดยตรงนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับมุมนี้น่าจะเห็นชัดนะฮะ นี่ครับอันนี้คือรูปทรงของเสาของเรานะฮะก็คือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าคูณสามร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ อ่านี่นะครับ ตอนนี้เราก็ใช้ เสาเอามาลองเอามาหาระดับก่อนนะครับในการ ทำประกอบประกอบทัดนะครับผม โดยเหล็กนะครับสำหรับตัวเมนนะครับอันนี้อันนี้เป็นตัวเมนหมดเลยเนาะอ่าแต่ตัวที่มีหัวตรงนี้นะครับที่เห็นยาวๆกว่านี้นะครับก็เป็นตัวเรียกว่าทัดหลักนะครับ อันนี้ก็เป็น ตัว ทัดรองนะครับหรือว่าสับทัดนะครับซึ่งอยู่ในแนวเดียวกันเนาะ เหล็กที่ใช้นะครับห้านิ้วนะครับดูมือผมนะเมื่อวานเทียบท่าไปดูแล้วเนาะ ดูว่าใหญ่ขนาดไหนนะครับมือผมปิดไม่มิดนะครับก็คือห้านิ้วความหนาของเหล็กอยู่ที่สี่มิลลิเมตรนะครับหนามากนะเหล็กสี่มิลนะครับ อ่าอันนี้มองไม่เห็นแล้วนะครับ เพราะว่าเราเชื่อมปิดหัวไปแล้วนะครับผม อันนี้เป็นทัดหลักนะครับ ความแข็งแรงก็คืออยู่ที่ตัวนี้เลย ดูความโค้งนะฮะ ผมจะให้เพื่อนๆดูความโค้งของสนามนะ ของหลังคานะครับ อ่ะจะพยายาม ให้เห็นมากที่สุดเท่าที่ผมจะสามารถทำได้ อันนี้คือยังไม่ประกอบเนาะ มันก็ยังไม่เห็นอะไรมากนะครับ อ่า อันนี้คือความโค้งของหลังคาเรา นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือเริ่มจาก มาทัดเนาะ จากเสามาทัดแน่นอนครับ footing นี่ครับ footing ก็คือ เป็นเหล็กนะครับที่อยู่ข้างล่างนะครับ หลังจากตอก ตอกเข็มเสร็จแล้วนะครับ ที่นี่เข็มนะครับ เข็มยังไม่มีให้ดูเนาะ แต่เราใช้เป็นเข็ม ตัน สามสิบคูณสามสิบ นะครับผม ความลึกก็ตามคำนวณเนาะ ตามที่พื้นที่เขาคำนวณนะครับ แล้วก็ footing ก็เนี่ยครับ ตามแบบออกมาเป็นเมตร แปดสิบคูณแปดสิบเซนนะครับ แต่ตรงนี้นะครับ เจ้าของบอกว่าเอาใหญ่ๆไปเลยนะครับ เราก็เลยทำออกมาเป็นขนาดเอ่อ หนึ่งเมตรคูณสองเมตรนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะหนึ่งคูณสองเมตรนะครับ ขยายขยายมา ขยายมายี่สิบเซน <coughs> ความกว้างยี่สิบเซน ความยาวยี่สิบเซนนะครับผมอ่าอันนี้เป็น อ่า footing เนาะแล้วก็มีตอหม้อนี่นะครับ ก็เป็นเสาเสา เหล็กที่ใช้ก็เป็นเหล็กสิบหกนะครับ จำนวนสิบเส้นนะครับผมอะ ใช่ไหมสิบหรือสิบสองผมจำไม่ได้ละสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสองอ่ะสิบสองเส้นนะครับผม นะครับเหล็กสิบสองเส้น แล้วก็เดี๋ยวเราใช้เหล็กเสริมนะครับอ่าอันนี้ครับยึดเข้าไปอีกสองเส้นนะครับ อันนี้ก็อ่าทางช่างของเราก็ออกแบบเพิ่มเติมขึ้นมาเนาะ อ่าอันนี้เหล็กสิบหกอ่าเหล็กสิบหกเหมือนกัน อ่า อ๋อทำไปแล้ว
เชื่อม เชื่อมใส่เศษ
อืม นะฮะ
เชื่อมใส่เศษประกอบกันอย่างนี้
อืม
มันก็เป็นเท่ากับ สิบสิบสี่ตัวแล้วทีนี้
อ่าโอเคแข็งแรงแน่นอน <laughs> อืม นี่ครับ เดี๋ยวหามุมให้ดูนะครับ เนี่ยนะครับตัวนี้อีกสองตัวเสริมเข้าไปนะครับในเสาของเรานะครับ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงนะครับเหล็กสิบหก นี่นะครับคือในส่วนนี้มันมันมีรายละเอียดในการที่ทำให้ อ่าเขาเรียกว่าทำให้ ลดจุดอันตรายนะครับเลยต้องทำมีตัวนี้ช่วยนะครับเพื่อเพิ่มความแข็งแรงในบางส่วนเดี๋ยวผมมันมันเดี๋ยวผมจะอธิบายให้เพื่อนๆรับชมในคลิปต่อต่อไปเรื่อยๆนะเพราะว่าพูดให้เห็นภาพเนี่ย <laughs> ผมกลัวจะพูดให้เพื่อนๆไม่เข้าใจนะฮะทางด้านนี้นะครับทางด้านนี้ก็เป็นทัดทัดของเราเนาะด้านนี้นะครับส่วนด้านนี้ก็เป็นเหล็กคานนะครับ เหล็กคานก็ใช้เป็น คานเนี่ย นะครับความลึกเนี่ยคือห้าสิบเซนนะครับความกว้างเนี่ยสามสิบเซนนะครับผมฮะเหล็กที่ใช้ก็เป็นเหล็กสิบหกนะครับผม อ่านี่ครับผูกด้านบนห้าเส้นนี่ครับแล้วก็ด้านล่างสองเส้นประมาณนี้นะครับเพื่อนๆอันนี้เราก็ผูกเตรียมไว้เรียบร้อยนะครับ อ่าแล้วก็ ปอกใช้เป็นเหล็กสองหุ่นนะครับผมประมาณนี้นะครับ มัดที่ระยะยี่สิบเซนนะครับนี่ครับ อันนี้ก็เป็นด้านหลังนะครับ พาเดินดูคร่าวๆนะครับอ่ะ จากนั้นนะครับเมื่อมีทัดมีเสาประกอบเสร็จปุ๊บ แน่นอนนะครับ เพื่อกันนะ เขาเรียกว่ากันตัวทัดหลักพลิกนะครับก็ต้องมีสับทัดนะครับนี่ อ่าทาง ช่างของเรานะครับก็คือบอกว่าตอนแรกใช้เป็นเหล็กนะครับขนาดสี่สิบแปดนะครับแต่ก็เพิ่มมาเป็นหกสิบนะครับก็คือตัวนี้นะครับ ความหนาอยู่ที่ สามมิลนะครับ นี่ครับตัวไหนก่อนตัวนี้ก่อนแล้วกัน นี่นะครับ ตัวนี้ก็สบายครับ คนยกได้เลยนะครับตัวนี้ไม่ต้องรอเครนนะครับก็สามารถเชื่อมแน่นได้เลย นี่นะครับ ก็ให้ดูการทำงานกัน จริงๆนะครับ ไม่ต้องเตรียมใช่ไหม <laughs> นี่ครับ อันนี้เราก็เชื่อมแน่นแล้วนะครับพลิกมาแล้วนะฮะ อันนี้ประกอบไปก่อนนะครับด้านนี้คือประกอบประกอบเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูว่าการเชื่อมแน่นคืออะไรยังไงนะครับผมเอาตัว ตัวใหญ่แล้วกันครับเห็นภาพ อ่าเดี๋ยวเราไปดูด้านนู้นนะครับ ปกตินะครับ เหล็กเนี่ย ตอนที่มาเนี่ยมาเป็นเส้นๆเลยนะครับ มาเป็นเส้นเลยแล้วเราก็มาต่อที่หลังมาต่อที่หน้างานนะครับแล้วก็เราก็ดัดเหล็กให้ลูกค้าด้วยนะครับลูกค้าไม่ต้องดัดเหล็กมาให้เรานะ ปกติเวลาดัดเหล็กมีค่าดัดด้วยนะเพื่อนๆอันนี้เราก็ไม่ได้คิดเงินนะครับเนี่ยครับอันนี้คือการเชื่อมแน่น ปกติเราเชื่อมได้แต่ด้านบนอย่างนี้นะฮะ แต่ด้านล่างเห็นไหมครับว่า ด้านล่างเราไม่ได้เชื่อมมันเชื่อมไม่ได้นะครับมันอยู่จุดที่มันเชื่อมลำบากนะครับ เนี่ยครับเพราะฉะนั้นการที่จะเชื่อมก็ต้อง พลิกแปรไปอีกด้านหนึ่งนะครับก็จะสามารถเชื่อมด้านล่างได้นะครับผม นี่ครับช่างของเราก็ไม่ใช่ ช่างผู้หญิงของเราก็เก่งนะครับนี่ ไม่ใช่งานผู้หญิงทำได้เหมือนผู้ชายเลยนะฮะ นี่ครับตัวใหญ่นี่ก็ผู้หญิงประกอบกันสองคนนะครับเห็นใหญ่ขนาดนี้ นี่ครับตอนนี้ก็คือเรากำลังแกะนะครับ ฮะกำลังถอด <coughs> ถอดที่เรายึดไว้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้อย่างที่บอกว่า เดี๋ยว เครนจะเข้ามาพลิกนะครับก็คือพลิกไว้ตรงไหนอย่างตัวทัดเนี่ยนะครับ ทัดตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะพลิกไปไว้กลางสนามนู่นครับด้านนู้นหมดเลยนะฮะ ตรงนี้ก็จะโล่งแล้วนะครับเอาไปจัดเรียงใหม่ตรงนู้นนะครับอันนี้คือสำหรับทัดใหญ่เนาะ อย่างทัดเล็กเนี่ยเราสามารถใช้คนยกได้เลยนะครับอย่างทัดเล็กเนี่ยตอนแรกเราประกอบตรงนี้ใช่ไหมเพื่อนๆอันนี้คือตรงที่ประกอบนะประกอบเสร็จเราจะเชื่อมแน่นเราพลิกไปแค่ตรงนี้นะครับใช้คนยกได้นะครับแต่ถามว่าหนักไหมก็หนักนะหนักจะได้เลยนะครับเพราะว่าเหล็ก อ่า <laughs> มันหลายเส้นนะเนาะกว่าจะประกอบไปอย่างนี้ <coughs> นะครับแล้วก็ตัวแปรมาดูแปรนิดนึง แปรนี่ผมจำไม่ได้นะว่าหนาเท่าไหร่แต่คิดว่าน่าจะ สองจุดสาม มิลนะ แปรขนาดเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับใช้แปรเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบนะฮะแล้วก็มีแซกหลอดแซกหลอดที่ผมจำไม่ได้ว่าใช้เหล็กอะไรนะเพื่อนๆ <laughs> ยังยังแบบยังไม่ได้ดูละเอียดยังพอดียังไม่ถึงตรงนั้นเราก็ไม่ค่อยได้ดูนะครับนี่ครับอันนี้เป็นแปรของเราเนาะ <coughs> แปรหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบเหล็กหนาผมว่าน่าจะ สองจุดสาม นะ พอดีช่างก็ทำสีไปแล้วนะมองไม่เห็น นะ อันนี้ก็เป็นสับทัดนะครับนี่เรียงไว้สวยงามจริงๆไม่ได้ตั้งใจเรียงให้สวยงามแต่ว่าเราพยายามเขาเรียกอะไรครับ เวลาจะเชื่อมให้มันตรงกันนะเนาะเราก็ต้องเรียงให้ตรงแล้วก็เนี่ยครับ <coughs> ดูความตรงความเป็นระเบียบ ของงานของเราอันนี้คือทำสนามฟุตบอลหญ้าเทียมนะครับความละเอียดนี่คือ เทียบเท่ากับทำโกดังเลยนะฮะโกดังใหญ่ๆ นะครับผมเชื่อว่า <laughs> ไม่รู้นะอ่าเขาผมไม่รู้เขาจะเป็นระเบียบขนาดนี้หรือเปล่านะครับเราเองก็ไม่เคยเห็นงานเนาะเดี๋ยวดู นี่ครับความเรียบร้อยของช่างเรา เนี่ยครับ เนี่ยครับอันนี้คือประกอบไปก่อนนะยังไม่ได้เชื่อมแน่นนะครับเห็นไหม อันนี้คือคือเชื่อมเพื่อประกอบให้เป็นรูปทรงที่เราต้องการนะครับหลังจากนั้นก็ต้องมาไล่เชื่อมอีกทีหนึ่งนะครับผม ตัวนี้เหล็กหนา สามจุดสอง มิลนะครับตัวนี้ ฮะเหล็กสองนิ้ว นะฮะ <coughs> ตัวนี้สองนิ้วครึ่งนะครับ นี่ครับ หนา สามจุดสอง มิลเหมือนกันนะครับ <coughs> อันนี้ให้ดู ภาพรวมอีกทีหนึ่งนะครับเนี่ยครับรายละเอียดมันก็จะมีประมาณนี้นะครับ ความสวยงามเนี่ยมันขึ้นอยู่กับรูปทรงตอนที่เราออกแบบมาเลยนะ ฮะความแข็งแรงก็อยู่ที่วิศวะแน่นอน แบบที่ออกมาเนี่ยแข็งแรงอยู่แล้วนะครับ แต่ช่างที่ทำ ก็มีส่วนนะในการทำให้งานเนี่ย ร้อยหรือไม่ร้อยแข็งแรงหรือไม่แข็งแรงเนี่ยอยู่ที่อยู่ที่ช่างเลยแหละครับผมบอกเลย ต่อให้แบบออกมาดีถ้าช่างประกอบไม่ดีนะครับ โครงสร้างเรามีปัญหาแน่นอนนะครับในระยะยาวซึ่งเราก็โชคดีว่าช่างของเราค่อนข้างมีฝีมือ เรียกเรียกว่าเก่งเลยก็ได้นะครับ นะฮะ เราก็ทำงานค่อนข้างเป็นระเบียบเรียบร้อยนะฮะ นี่ครับ อันนี้ก็พาดูแบบไม่ตัดเลยเนาะเพื่อนๆ นี่ครับตอนนี้กำลังกำลังถอดออกก่อนนะครับนี่ นี่ครับหลังจากที่ประกอบเสร็จก็ตอนนี้เตรียมถอดแล้วนะ ก็ช่วยกันนะครับพรุ่งนี้มาปุ๊บเครนก็ยก ไปอีกฝั่งหนึ่งได้เลย นะฮะ
ขอดก็ใช้แก๊สเป่าเลยนะครับผมอะอ้อ นี่ครับอีกส่วนหนึ่งเนาะแผ่นเพจแผ่นเพจนี่เราไม่ได้ซื้อมาเป็นแผ่นๆนะฮะ เพื่อลดต้นทุนเนาะเราก็เลยสั่งแผ่นใหญ่มาเลยนะครับ แล้วก็เอามาตัดเองนะครับเพื่อนๆ โอ้ตอนนี้แดดแรงมากเลยนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตปรับแสงในกล้องนิดนึงฮะ โอเคครับ นี่ครับอันนี้คือแผ่นเพจของเรานะฮะ แผ่นเพจเนี่ยเราสั่งเป็นแผ่นเหล็กใหญ่ๆมาเลยนะฮะ แล้วก็เอามาตัดนะครับ เพจที่ใช้ก็จะมีสองส่วนเนาะเพจบนกับเพจล่าง นะฮะ เพจบนก็ จะ เล็กหน่อยนะครับเพจบนก็คือเพจที่อยู่บน เพจบนก็คือเพจที่อยู่บน บนอ่าบนเสา ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับข้อมูลที่เราพาทุกท่านมาดูในวันนี้นะครับ คือจริงๆก็อยากให้ทุกคนนะครับได้สนามฟุตบอลหญ้าเทียมนะครับที่มีคุณภาพแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ เรื่องความแข็งแรงเนี่ยผมคงเน้นเป็นอันดับแรกอยู่แล้วนะครับที่เราจะไม่ลดนะครับแต่ว่าต้นทุนเนี่ยนะครับในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะครับผม เราก็พยายามช่วยทุกท่านนะครับลดต้นทุนนะฮะ ทุกสนามนะครับผมกล้าพูดได้เลยว่าทุกสนามที่ผมทำไว้นะครับกล้าพูดตรงนี้ได้เลยนะฮะ ว่าเราพยายามช่วยทุกคนเลยนะในการลดต้นทุนนะครับแต่ทุกสนามที่ออกมานะครับงานของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นอกจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สวยงามด้วยนะครับเรื่องความสวยงามผมจะคุยกันเรื่อยๆเนาะทำไงให้สนามสวยแม้กระทั่งสนามนี้เนาะเมื่อคืนก็ คุยกับเจ้าของกันยาวเลยจะให้ออกแบบ จะให้ออกมาในรูปแบบไหนนะครับผมนะ ก็หวังว่าคลิปของเรานะครับข้อมูลของเราที่ นำเสนอให้กับเพื่อนๆนะครับจะเป็นแนวทางในการทำให้สนามฟุตบอลหญ้าเทียมของทุกท่านประสบความสำเร็จนะครับแล้วเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งเหมือนกันนะครับว่า จะได้ บริการ ทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นการให้คำปรึกษาหรือ การได้ทำงานสร้างสนามฟุตบอลให้กับทุกท่านนะครับที่ดูคลิปของเรานะครับแล้วก็ถ้าคลิปของเรามีประโยชน์นะครับเราก็ดีใจมากนะครับแล้วก็ ยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรานะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องของเรานะครับก็จะทำข้อมูลดีๆอย่างนี้อยู่เรื่อยๆนะครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับวันนี้ก็ ลาทุกท่านกันไปก่อนนะครับ แล้วพบกันในคลิปหน้า วันนี้นะครับที่อำเภอหนองบัวแดงอีกไม่นานด้านหลังผมนะครับจะมีโครงหลังคานะครับสวยสง่า สีเขียวสดใส นะครับผมหลังคายังไม่รู้นะครับลูกค้าจะใช้สีอะไรนะครับแล้วแน่นอนผมจะทำคลิปให้เพื่อนๆดูอีกแน่ๆนะครับ แล้วพบกันในคลิปหน้าจะเป็นจังหวัดไหนติดตามกันต่อไปวันนี้สวัสดีครับ
D J Rawi Joko. D J Rawi Joko.